สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ป้าสิพามาก้อยกุ้งสู่กินจ้าพี่น้อง ก้อยกุ้งตัวใหม่ๆสดๆสอนมาจากห้วยจ้าพี่น้อง ของบ้านเฮาจ้าพี่น้องอาหารอีสาน กินแบบลูกทุ่งจ้าพี่น้อง ต้นหอมผักชีตะไคร้ พริกป่น ข้าวคั่วจ้ะพี่น้องสาระแหน่จ้า มาจ้ามามากินน้ำยายเด้อกาก้อยกุ้งแซ่บๆน้ำกันจ้า มะนาว ลืมจ้ะพี่น้อง ให้ร้านไปซื้ออยู่จ้าอยู่ตลาดเดี๋ยวก็มาจ้าพี่น้อง มามาจ้ามา มากินน้ำกันเด้อกาตัวงามๆสดๆเด้อจ้าพี่น้อง แหมบังดูสดอีหลี มาจ้า ป้ากะสิมาเตรียมหั่นตะไคร้จ้ะพี่น้อง หั่นตะไคร้หั่นหอมหั่น นี่ จ้ะมามาจ้ะพี่น้อง ต้นหอมลงจ้ะพี่น้อง ตะไคร้หอมต้อยลงจ้ะพี่น้อง ข้าวคั่วลงจ้ะพี่น้อง ข้าวคั่วค่ะ พริกป่นจ้า บ่มีพริกสดจ้ะพี่น้องบ่ได้ใส่มา ผงชูรสจ้าใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้ะพี่น้อง น้ำมะนาวจ้ะพี่น้อง แซ่บๆกับน้ำน้ำนาวใส่สมนิดนึงจ้ะพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลาร้าจ้า คนตรงแรงตรงแรงจ้ะพี่น้อง บัวแดงใส่พริกอีกจ้ะพี่น้อง ต้องการความแดงจ้ะ อีกให้เพิ่มอีกซ้ำนี่จ้ะพี่น้อง กินเป็นกะละมังจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ากินน้ำยาจ้ะพี่น้อง โดนๆกินเที่ยหนึ่ง มื้อนั้นบ่ได้กินน้ำหมู่เขามื้อนี้ จัดเมนูก้อยกุ้งคือเก่าจ้ะพี่น้อง เติมน้ำปลาร้าอีกนิดนึงจ้า หอมข้าวคั่วจ้ะพี่น้อง หอมหอม ซีมันกันจ้ะพี่น้อง อือหือ เปรี้ยวอยู่พี่น้อง เติมน้ำปลาร้าแค่น้อยจ้ะ เปรี้ยวเปรี้ยว ใส่หอมอีกจ้ะพี่น้อง เอ้า <laughs> เต้นออกก็มี จะเฝ้าเต้นแม่นล่ะสู <laughs> แซ่บจ้ะพี่น้อง หอมตะไคร้จ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะพี่น้อง เผ็ดจ้ะพี่น้องทั้งเผ็ดทั้งส้ม บางนาวสามหน่วย แซ่บจ้ะพี่น้องมากินน้ำยายเด้อค่ะ รสพี่น้องอ่ะหาจานมาตักใส่ก่อน ต้องแบ่งไว้น้ำจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องกินน้ำกัน ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ มากินก้อยกุ้งน้ำยายเด้อจ้า ขอบคุณค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า